ภาวนาไปแล้วเนี่ย ภาพต่างๆที่จะมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะมีชั้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งนิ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 ่งมากๆนิ่งมากๆมันจะมีการควบแน่นไปควบแน่นควบแน่น ควบแน่นควบแน่นแล้วก็ปึ้งมีแสงฟาบขึ้นมาแสงฟาบขึ้นมาก็จะมีอาจจะมีคนเดินมันอาจจะมีตั้งแต่แรกแล้วแหละแต่มันก็จะไม่นิ่งมันจะไม่สงบแต่ถ้าเกิดสุดท้ายเราเฉียดเข้าอุปจารสมาธิเฉียดเข้าไปในฌานสี่เกือบเกือบนิ่งถอยถอยเข้าถอยถอยออกอยู่อย่างเงี้ย เราสุดท้ายเราเราจะ เพ่งจ้องไปที่ภาพ หรือเราจะไม่สนใจแล้วให้มันควบแน่นเนี่ยให้ตึงไปเลยเอาตายก็ตายเป็นตายเพื่อจะเพื่อเราจะเข้าฌานสี่ให้ได้เมื่อลมหายใจเฮือกสุดท้ายเข้ามา แตกโพ่งเข้าไปแล้วเราเข้าไปในความสงบ แท้จริงแล้วเนี่ย อันนั้นก็ยังอยู่ในฌานสี่พออยู่ในฌานสี่เสร็จแล้วเราไม่รู้จะไปไหนแล้วเราก็บอกว่าเราไม่เห็นตัวเองแล้วลมหายใจก็ไม่มีแล้วเข้าฌานสี่ได้แล้ว แล้วจะบอกว่าตรงนี้คืออรูปฌานหรือเปล่า นี่มีคนถามเราว่า เขาเข้าไปในอยู่ในในระดับของอรูปฌานคือเขาไม่เห็นตัว ในระหว่างทางตรงเนี้ย มันมันยังอยู่ขั้นกึ่งกึ่งกลางๆอีกแล้วเราที่บอกนะมันจะมีชั้นของมัน มันจะใช่หรือไม่ใช่อรูปฌานเพราะว่า เรา เข้าไปในอยู่ฌานสี่ฌานสี่คือความสงบแล้วก็อยู่ใน ชั้นของความที่ ไม่รู้ไม่เห็น เหมือนไม่มีตัวไม่เหมือนมีลมหายใจตัวหายไปไหนตัวหายไปไหน ใช่ไหมฮะมีคนถามตัวหายไปไหนลมหายใจก็หายไปไหนอันนี้อยู่อยู่ในชั้นในฌานสี่และในฌานสี่เนี่ยมันจะมีของเข้าระบบของที่บอกว่ามันจะมีระบบของพรหมที่บอกพรหมลูกฟัก การที่อยู่พรหมลูกฟักมันก็เหมือนกึ่งกึ่งที่เป็นอรูปฌานแต่เรายังไม่ได้ปฏิบัติจนเข้าถึงกิจของอรูปฌานเพราะว่าการที่เราเข้าไปตรงเนี้ยมันจะอยู่ครึ่งกลางครึ่งกลางถ้าเราดับตายลงแล้วเราเข้าไปอยู่ในพรหมลูกฟักเราก็จะเป็นลักษณะสูญญากาศหรือศูนย์เป็นความเป็นนิ่งสงบอันนี้หลายๆคนจะงงสงสัยว่าอันนี้คือนิพพานแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีการปฏิบัติการละเพียงแต่เราเข้าไปในเผลอแล้วปฏิบัติจนกระทั่งเข้าไปปึ้งเข้าไปในฌานสี่แวบเข้าไปแล้วเราก็ไม่ได้มีการละไม่ได้มีการตัดด้วยการเข้าใจที่แท้จริงว่ากายจิตนี้ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ ของแท้แน่นอนแล้วเราการแยกรูปแยกนามเรายังไม่ได้มีการที่กระเทาะเปลือกออกมาเห็นชัดด้วยจิตที่มั่นคงเข้าไปเห็นมัน ถ้าผู้ที่เข้าไปดูฌานสี่แล้วเข้าไปดูกายเห็นกายในกายเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรมจนกระทั่งรู้ว่ากายไม่มีของจริงไม่ใช่ของจริงแล้วแยกออกมาเนื้อหนังมังสา แยกออกไปแยกออกไปหรือหรือแตกโพ่งออกไป หรือว่า ทะลุทะลวง ออกมานั่งเห็นตัวเองที่นั่งอยู่ตรงนี้ซ้อนอยู่ได้ชัดแล้วว่ากายนี้ไม่ใช่ตัวตนแล้วเราก็จะเห็นตัวอธิสมารกายอีกตัวซึ่ง เราต้องเห็นด้วยตัวของเราเองนะอันนี้เราจะบอกไปเดี๋ยวเราจะไปนำร่องกันไปถ้าเกิดเรานั่งปฏิบัติจนกระทั่งถึงผ่านชั้นของฌานสี่ฌานสี่จะมีระบบของการแยกรูปแยกกายแยกจิตให้เห็นการที่แยกตัวแยกตนไม่ใช่ตัวตนเราเขาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเราจะทำไปเรื่อยๆเราจะเข้าใจว่าสิ่งที่เราเข้าไปฌานสี่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ ฌานสี่เฉยๆพอฌานสี่เสร็จแล้วมันก็ไม่ใช่แค่มันจะไม่ใช่อรูปฌานเฉยๆเหมือนกัน ก่อนก่อนที่จะเป็นอรูปฌานเนี่ยเราต้องผ่านขั้นตอนของการแยก รูปแยกนามมันจะมีหลายครั้งหลายครากี่ครั้งกี่คราก็ลองทำไปดูแล้วค่อยเข้าใจค่อยใช่ค่อยเห็นนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะเข้าสู่อรูปฌานนี่หมายถึงว่า เราสามารถแยกรูปแยกนามได้แล้วเราเห็นตัวตนที่ไม่ใช่ชัดเจนแล้วมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปนี่มันไม่เห็นตัวคิดว่าไม่เห็นตัวไม่เห็นไม่เห็นไม่ไม่เห็นลมหายใจแล้วไม่ได้พิจารณาอะไร มันก็ยังไม่ใช่เราเข้าไปนั่งเฉยๆไม่ใช่เราต้องออกมาถอยตรงนั้นมาเข้าไปอยู่ในจุดหนึ่งก็คือเอาวิญญาณขึ้นมา เอาวิญญาณมาพิจารณาแล้วแยกวิญญาณละวิญญาณเอาเอาอากาศขึ้นมาในในที่นี้คือมันจะมีลักษณะมีแสงเอาแสงขึ้นมาแล้วเรามาละแสงแล้วเอาเอากำหนดของไอ้รูปกสิณสิบอะเอาเข้ามาละมาเพิกเอามานั่งปฏิบัติเอามานั่งดูมานั่งพิจารณาอีกเอาอะไรมาพิจารณาไม่ได้เอาอะไรมาละและไม่เข้าใจความแท้จริงแน่นอนเนี่ยก็ยังยังไม่ใช่ ให้ทำไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ